สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วยายแจ้ง ตะเว็นกำลังสิตกดินค่ะพี่น้องยายแจ้งให้ทายเยอรมันนี่ค่ะพี่น้องสามทุ่มสิสี่ทุ่มแล้วเด้เนี่ยค่ะพี่น้อง ถ้าบ้านเฮาหกโมงหรือทุ่มหนึ่งตะเว็นตกดิน ถ้าส่ำนี้ก็สิประมาณหกโมงหรือทุ่มเนาะค่ะถ้าถ้าแบบนี้แต่ยายแจ้งก็บ่ได้อยู่บ้านเฮาโดนแล้วก็กาบ่ถูกแต่เดี๋ยวนี้เยอรมันเดี๋ยวนี้เนี่ยค่ะแดดส่องหลังคาเรือนคนอื่นข้างบ้านเฮาเนี่ยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้สิสี่ทุ่มแล้วเด้ค่ะพี่น้อง ยายแจ้งได้อยากให้มาเบิ่งนำว่าสี่ทุ่มเป็นจั่งใดสิสี่ทุ่มเป็นจั่งใดพู้นน่ะค่ะพี่น้องผักยายแจ้ง มื้อนี้บ่หดค่ะพี่น้องแดดอยู่แต่ว่าบ่หดเพราะว่าเมื่อวานยายแจ้งหดจนเปียกออดยอดแล้วค่ะพี่น้อง พู้นน่ะค่ะดอกไม้ดอกไม้ข้างบ้านแต่เป็นของคนอื่นดอกค่ะดอกไม้ดอกไม้ป่ามันขึ้นเพิ่นก็บ่ตัดเนาะค่ะพี่น้อง หม้องนั่งเล่นมิวสิกยายแจ้ง <laughs> เวลาเหงาเอ้อก็แปลกเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าให้เบิ่งกันยายแจ้งปลูกผักอันอันนี้มาค่ะอัน เอ่อ ว่านหางจระเข้ค่ะพี่น้องอ่ะ จำชื่อบ่ได้เออซะกันอันว่านหางจระเข้ค่ะพี่น้องเอาไว้ในบ้านมันลด มันลดตายค่ะพี่น้องแต่ว่าอันอันต้นนี้บ่ตายมันอ่อนมันบ่ถูกแดดเนาะค่ะพี่น้องเร็วออกมาใส่แดดมื้อนี้นี่ค่ะมันมันมันโค้งลงซื่อๆเด้ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันบ่ได้ตายนี่ค่ะพี่น้อง เพีย เป็นหยังค่อยว่ามันตายติค่ะพี่น้องมันเปียออกมานี่ยายแจ้งได้เก็บใส่อีกกระถางเปล่าไว้ นี่ค่ะ เสียดายเสียดายค่ะมันแหมันมันเน่าอันซุมนี้มันเปียออกจากต้นมันค่ะพี่น้องเก็บไว้ไปเที่ยวเฮาไฟลวกไฟหยังเนาะค่ะเลยมาใส่กระถางเปล่าไว้ เจ้าคือผางเป่ามาตั้งตั้งค่ะพี่น้องเพราะว่าอัน บัดเที่ยยามมื้อคืนบัดเที่ยลมมาเนาะค่ะพอไปผาบยางเฮาบ่ปลิวออกจากโต๊ะนี่ค่ะ มันละตายค่ะพี่น้องยายแจ้งเอาไปไว้ข้างในมันบ่ถูกแดดอันนี้มันมักแดดเพิ่นว่า แต่ว่าหรือยายแจ้งหดน้ำหลายบ่ค่ะพี่น้องหดน้ำมัน ก็คิดว่ามันคือสิมักน้ำนำเนาะค่ะบางเที่ยหดจน หดจนมันเปียออดยอดมันเลยตายมื้อนี้เห็นมันตายแล้วออกมาไว้แดดค่ะพี่น้อง คิดฮอดบ้านอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อหน้าหน้านี่จะเป็นหน้าร้อนค่ะพี่น้องเลี้ยวไปไสก็สิเขียวไปเบิดค่ะพี่น้อง อันถ้าบ่คือหน้าหนาวหน้าหนาวสิเห็นแต่กลางค่ะต้นไม้ นี่เดี๋ยวนี้เขียวดอกมงดอกไม้ดอกไม้ป่าก็เต็มค่ะพี่น้องดอกสีขาวๆดอกไม้ป่าเด้อค่ะเพิ่นตัดหญ้าเพิ่นก็บ่ตัดนำแต่ของเป็นของอันเพื่อนบ้านเนาะค่ะ อันดอกกุหลาบป่าพูนบ้านเพิ่นแดงไปเบิด นี่ค่ะแต่อยู่สวนเฮานี่ปลูกผักแหน่นิดหน่อยค่ะขอบหน้าต่างนอกนั้นก็มีแต่หญ้า พุ่นค่ะ ทอทอสะระแหน่ยายแจ้งก็สวยสวย ค่ะ นี่ค่ะอยากให้เบิ่งอันอันมาอันมาส่องให้เบิ่งบ่แม่นหยังเด้ค่ะพี่น้องอยากให้เบิ่งนำว่านี่สี่ทุ่มแล้วค่ะพี่น้องตะเว็นหัวก็ตกดินถ้าบ้านเฮาถ้าทุ่ม ทุ่มนี่ก็มืดแล้วเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ของเพิ่นสี่ทุ่มค่ะพี่น้องเบิ่งฟ้ายังสวยอยู่ฟ้ายังเขียวยังใสอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะค่ะพี่น้องยายแจ้งอยากให้เบิ่งนำอีหยังแปลกๆหรือว่าอีหยังบ้านเฮาบ่มีก็อยากให้เบิ่งนำกันเนาะค่ะพี่น้อง สั่นยายแจ้งไปก่อนค่ะพี่น้อง คิดฮอดสุผู้สุคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายแจ้งนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ